สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับโอ้ยสภาพนอนกำลังตื่น
เราได้ออกจากบ้านแล้วนะ เย้ แล้วก็
กี่วันแล้ววะเนี่ย โอ้นานนะ
อุ้ย
อะไร จริงๆก็ยัง ยังเหลืออีกหนึ่งวันเนาะ
ใช่ แต่ว่าออกได้แต่ว่าอย่าไปคนที่ที่มีคนพลุกพล่านเยอะ
อืม
อ่ะเล็บก่อน เหมือนคนป่วย
เอาเมสให้เขาหน่อยวะ
นอนทั้งวันจ้ะ ตลอดระยะเวลาที่กักตัวมานะคะ กินแล้วก็นอนค่ะ แล้วก็กินต่อ แล้วก็นอน อ่ะ โอ้ยโอ้ยเออ เก็บกดเก็บกด
เก็บกด ไม่ได้ขับนาน
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
จริงเราก็แช่ไม่นานหรอกประมาณนี้แหละ
ทุกคนดูหน้ากลมมากเลยอะหน้าอ้วนมาก
พอที่เล่น อยู่บ้านแบบ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
จริงๆ กินแล้วก็นอน อันนี้
ลองไปชั่งน้ำหนักดูไหม
ไปดิ รุ่นน้ำหนักขึ้นนะคะรุ่นน้ำหนักขึ้นสามกิโลนะคะทุกคน คือตอนเอ่อจากสามสิบสามสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้กลายเป็นสี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ เลิศมากแม่ เดี๋ยวจะลดหุ่นนะคะ จะออกกำลังกายตอนเย็น ตอนนี้ก็จะไม่กินข้าวแล้ว จริงๆ
ก็กินแล้วไม่ได้ออกไปไหนเนาะไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้ใช้กำลังอะไรเลยอ่ะ
กินแล้วก็นอนจริงๆนะ
เออ
นอนแบบนอนแบบจริงจังอ่ะ
เช้ามาเช้ามาเนาะตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบน้ำเพื่อกินข้าวกินข้าวนอน
เออ ใช่ค่ะ
พอมาถึงนอนตื่นมาตอนบ่ายปุ๊บกินอีกกินอีกแล้วก็นอนนอนเล่นไปอีก พอมาตอนเย็นก็ทำกับข้าวกินข้าวแล้วก็เข้านอนอีก แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะวันๆอ่ะแบบ
มันจะบอกว่า
น่าเบื่อมากนะครับการกักตัวเนี่ย
กิจ
เป็นไปได้อย่าไปติดเลย
กิจวัตรประจำวันของคนที่กักตัวก็คือตอนเช้ามาเนาะ ก็คือมันก็จะตื่นมาทำกับข้าวแล้วค่อยไปอาบน้ำแล้วมากินข้าว แล้วยาที่หมอให้มาทุกคนเป็นยาแก้แพ้เด้อ แล้วทีนี้กินแล้วมันจะง่วงมาก ก็คือจะนอนตั้งแต่ประมาณสิบโมงอะ
ใช่
ยันบ่ายสามนะคะ
นั่นแหละ
อืมบ่ายสามตื่นมากินข้าว แล้วก็นอนต่ออีก มีสิหมูเคยมีแบบนอนถึงห้าโมงเย็นอะอะคิดดู
เออนอนแล้วก็ตื่นตื่นขึ้นมานะตื่นขึ้นมากินน้ำตื่นขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาแล้วก็มันก็ยังนอนต่อ
นอนต่อ ยาเขาดี
เออยาเขาแบบ
สุดยอด
เป็นยาแก้แพ้แบบเม็ดสีขาวเนาะ
มันจะเป็น
สีขาวด่าง
ขาวขาวด่างเขียวนะคะซึ่งมันเป็นยาแก้แก้แพ้เนาะมันจะทำให้ง่วงง่วงมากจริงๆนะคะทุกคนไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ คือแหกขี้ตายแค่ไหนก็ไม่ได้นอนมันก็ทำให้ร่างกาย พักผ่อนเนาะมันก็ได้พักผ่อน และนี่มันติดนะคะ เสี่ยหมูอ่ะตอนนี้คือเม็ดเราไม่ได้กินยาแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีอาการอะไรแล้วแล้วก็หาย
ๆยาหมดแล้วด้วย
ยาครบตามกำหนดอะไรหมดแล้ว <coughs> เสี่ยหมูอ่ะ ตอนเช้ากินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บเขาจะนอนวันนี้นอนถึงบ่ายสอง บ่ายสองกินข้าวเสร็จนอนอีก
แล้วกลางคืนก่อนจะนอนหลับก็ เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะดู
เออ
ดู YouTube
จุดหมายของเราวันนี้นะคะเราจะไป
ตรงไหน
ไปไหนนะ
เราไปซื้อ เอ่อ หมักน้ำ
ไปซื้อบักหนาว อยากกินอ่ะอยากกินมากก็คือ
ตรงไหนร้านเกิบเหรอ คือว่าเงียนกล่องขึ้นดี
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่ามาขายหรือเปล่า ไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวแงนคอแงนกล้องดีๆนะ
ๆอ้าว
ได้ออกจากบ้านแล้ว มันไม่รู้จะไปไหนนะก็คือแบบ <coughs> อักอ่ะ
มันบ่มีหมองไปดอก
อืม มี มีประมาณสี่ห้าวันหลังเนาะเรามาอยู่ที่บ้านสวนกัน
ข้างหลังบ้าน
อืมคือปกติก็คือจะอยู่ในห้องนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนาะอากาศมันไม่ได้ร้อนมากช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ฝนมีฝน
โอมิครอนอ่ะถ้าถ้าติดแล้วรู้ตัวไวอ่ะมันมันมันไม่น่ากลัวเนาะ
อืม
ก็คือกินยารักษาตามอาการ แต่ว่าจะน่ากลัวก็น่าจะเป็นคนแก่ที่มีโรคประจำตัวเยอะ
ใช่
โรคแทรกซ้อนเงี้ย
แต่ว่านุ่นกับเสี่ยหมูอ่ะมีอาการก่อนหน้านั้นอีกนะคะแต่ว่ามัน เอ ที เค มันตรวจไม่เจอเว้ย
อืม อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับ
ว่าตัวเองไม่ติด
ว่าตัวเองไม่ติด ถ้าใครไปใกล้ชิดคนที่ติดมา
แล้วก็หรือถ้าใครมีอาการอ่ะเนาะ
เพราะว่า ผมตรวจตั้งสามสามรอบสี่รอบอะกว่าจะเจออะแต่ว่ามีอาการก่อนหน้านั้นแล้วนะ
เออ ใช่ก็คือนุ่นอ่ะเป็นไข้เป็นไข้ก่อนตรวจเจอเว้ยเป็นไข้สองวันหรือสามวันนี่แหละอืม
แล้วเราสงสัยมากเลยมีอาการเหมือนปุ๊บแต่ว่าตรวจไม่เจอก็คือตรวจซ้ำๆอ่ะเว้นระยะไปสองวันตรวจทีสามวันตรวจทีเงี้ย
พอมาตรวจทีหลังอ่ะถึงเจอ คือมันยังไง คือตรงนี้นะคะคุณหนึ่งล้านนะคะมีหรือเปล่า
เฮ้ย มันมีแต่อะไรวะ
แล้วก็มันจะมีร้านเกิบแล้วก็มีตรง หน้าเทศบาลบ้านกวดปัญญาวัฒน์อะ
กล้องแบบสั่นมาก
เสี่ยหมูขับรถไม่นิ่ม
มีใครมาตามทำไม
อยากกินหมูกระทะนั่งจริงอะแต่ว่าคนมันเยอะนะคะ
วันนี้ อย่าเพิ่งกินวันนี้เลยเราเราไปกินชาบูดีกว่า
โอเค
เราแบบเก็บกดแล้วก็ไปกินทีเดียวเลย
นุ่นจะบอกว่านุ่นกับเจหมูอะกินเอ่อแค่ไข่นะคะ ไข่หมู ส้มตำตำแตงมาม่าอยู่แค่เนี้ยเมนูสิบสิบกว่าวันอะ ซ้ำ
ก็มันไม่มีอะไรจะกินไง
ๆก็คือกินไข่ดีมากไข่เอ่อสองแผงนะคะ จะหมดแล้วแล้วก็ที่เขาเอามาให้ใหม่แผงแผงหนึ่งก็ยังไม่ได้กิน กินไข่วนไป
ที่เขาเอามาให้นี่น่าจะหาเสียงหรือเปล่า
ไม่รู้ อยากไปตลาดนะแต่ว่าก็ยังไม่อยากเข้าไปคนที่เยอะ
เรา เราเราพบเชื้อวันที่หกเนาะ
ๆใช่ไม่เราพบเชื้อคือตอนเย็นอะ
วันที่หกนั่นแหละเชื้อวันที่หก แล้วก็มาวันที่เจ็ดเราไปตรวจ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เออ
วันนี้วันนี้สิบสี่ แปดวัน แต่ว่าก็คือพบเชื้อก่อนวันนั้น
โอ้ย
อย่าเพิ่งมั่นใจว่าจะไม่ติดนะครับ
นุ่นว่ามันต้องได้ติดทุกคนนะคะแล้วคือช่วงเนี้ยมันสงกรานต์เนาะคนกรุงเทพก็จะกลับมาบ้านเยอะ คือมันติดกันง่ายมากแล้วมันก็แพร่ง่ายมากมาก
เราแค่ แค่คุยกันก็ติดแล้วอ่ะเออจริงๆ
ถึงใส่หน้ากากอะจริงๆนะนุ่นกับสมุยเราไปไหนคือแบบดูแลตัวเองดีตลอดสเปรย์นี่ไม่เคยขาดเลยแมสสองชั้นอย่างเงี้ย
แล้วตำรวจมาทำอะไรวะ เยอะแยะ เต็มสี่แยกเลยนะทุกคน รู้ว่าไม่ได้ขับรถงานแบบแบบใส่เกียร์ผิดเลยอ่ะ
มันฮืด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 เหรอ
สับระเบิดใส่ตำรวจไป แล้วก็โดนอีก โอ้กูจำมึงได้แล้วไอ้คันนี้ <coughs>
เนี่ยแหละ
ไปเราจะถึงจุดหมายเรายัง
เกือบแล้วมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่าเราได้ออกจากบ้านแล้ว
อืม จบคลิปเลย
เดี๋ยวขออนุญาตไป
แต่ไม่ได้ออกไปใกล้ใครนะเราก็จะอยู่จนครบสิบวันแหละ
อืม คือ
แต่ลองตรวจดูแล้ววันที่เอ่อน่าจะติดวันนั้นติดรับเชื้อได้ประมาณหกเจ็ดวันหกวัน
อืม
หกวันแย่จมูกอีกรอบก็ ขึ้นขีดเดียวนะครับแต่เขาบอกว่า มันยังไงวะ
มันยังมีซากเชื้ออยู่นะคะแต่ว่ามันไม่สามารถแพร่แพร่ได้หรอกหรือเปล่า
อืมมันยัง ไม่เขาบอกว่ามันยังแพร่ได้ไง ก็คืออยู่
อ๋อวันที่เราตรวจหนึ่งขีดนะนะ
เออก็คืออยู่อยู่ให้มันถึงเลย
เออแต่อันนั้นคือเรายังไม่ได้อยู่สิบครบสิบวันไง มันจะปิดหรือยังทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวนุ่นไปซื้อทุเรียนก่อนอยากกินมาก มีไหมมี โอ้ยมี มีทุเรียน บ๊ายบาย
จะพันอะไรก่อน
ไม่รู้
ตามมาจาก
เดลิเวอรี่เว้ย
เออ ไปลงไปซื้อ
อืมไปซื้อก่อนนะคะ ถ้ามันเป็นกระดุมอะค่ะคุณ
ลงตรงนี้ นะไม่ต้องเอา
อุ้ยแต่ว่าอยากกินอะ
เอาหมอน เดี๋ยวพาไปซื้อทางนู้น บ๊ายบายครับสวัสดีครับ